สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในสวนสัตว์ร้างแห่งนี้กันอีกแล้วนะครับทุกคนอ่าและใน อี พี นี้นะครับพี่เจฟลีก็จะมาสร้างสวนสัตว์แห่งนี้นะครับทุกคนที่เป็นสวนสัตว์ที่แปลกที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือจะสร้างเป็นสวนสัตว์ Sprunki ผสมกับสวนสัตว์ Zoochosis ผสมกับสวนสัตว์เจ้า Shin Sonic นะครับทุกคนอ่าแล้วก็มีใครบ้างเอ่ยแล้วก็สวนสัตว์ปีศาจใต้ทะเลลึกนะครับโอเคเรามาสร้างสวนสัตว์แห่งนี้ให้เป็นสวนสัตว์ที่แปลกที่สุดในโลกกันดีกว่าไปกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย ฉันไม่ให้แกจับฉันเข้าไปข้างในนั้นหรอกเจ้ามนุษย์ เฮ้ยเดี๋ยวนะเจ้า Orange Sprunki มาหลุดออกมาครับทุกคนโอ้ยังไม่ได้สร้างเลย เฮ้ๆฉันจะกินแกฉันไม่ให้แกจับฉันเข้าไปข้างในนั้นหรอก โอเคงั้นแกต้องเอาหมัดไปกินมานี่มานี่มานี่นี่นะ โอ้ยไม่อะหมัดบาอะไรมาเนี่ยโคตรแหลกเลยเรียบร้อยนะครับโอ้โหนี่ขนาดเริ่มต้นนะครับมีไอ้เจ้า Sprunki สีส้มมันออกมาได้ไงวะเนี่ยโอเคครับเราเข้าไปสร้างสวนสัตว์แห่งนี้กันดีกว่าอ่าในตรงนี้เหรอตรงนี้โอ้เป็นโซนขายของนะครับทุกคนเอ๊ะเราจะให้ใครไปอยู่ตรงนี้เอ่ยโซนขายของของเรามีใครบ้างที่น่าสนใจที่สามารถยืนตรงโซนขายของของเราได้บ้างโอ้เพียบเลยนะครับโอ้เอาเป็นเจ้าบานาน่าโซนิกละกัน เออฉันคือพ่อค้าใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วเพื่อนแกคือพ่อค้าบานาน่าโซนิกไง โอเคเดี๋ยวฉันจะเป็นพ่อค้าขายของให้ตรงนี้เอง อ่าโอเคครับโซนถัดมาของเราอันนี้คือเริ่มต้นจากโซนสัตว์น้ำเลยนะครับทุกคนโอเคครับนี่คือโซนสัตว์น้ำใช่ไหมตู้แรกของเราโอเป็นตู้ที่เล็กมากๆเลยครับเดี๋ยวพี่เจฟลีขอเอาอะไรที่ตัวเล็กๆเข้าไปในตู้นี้หน่อยละกันตู้นี้พี่เจฟลีขอเป็นอ่าเจ้าสาหร่ายนี้ละกัน Sprunki เออฉันไม่เข้าฉันไม่เข้าไม่เดี๋ยวฉันเข้าไปฉันไม่อยากอยู่ข้างในนั้น เอ้ยไอ้เจ้า Sprunki เข้าไปเพื่อนแกคือสาหร่ายทะเลฮึบอ่านี่ย่อส่วนก่อนโอเคอุ้ยตัวใหญ่เกินครับย่อส่วนหน่อยย่อส่วนย่อส่วนเอ้ยไม่ได้ย่อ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 นี่เรียบร้อยอ่าตู้แรกของเราก็คือเป็นตู้ของเจ้า Sprunki สีเขียวนะครับที่ถูกขังไว้ในนี้ เอ้ยปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะฉันไม่อยากอยู่ในนี้ฉันกลัวไอ้เจ้าปลาสีเหลืองๆเนี่ยฉันกลัวมัน โอ้โหแกนั่นแหละน่ากลัวเพื่อนโอเคตู้ถัดมานะครับเออตู้นี้ใช่ไหมอ่าเราจะเอา Sprunki เอาไว้ในตู้พวกนี้แล้วกันนะครับถัดมาก็จะเป็นเจ้า Silver แล้วกันอ่ะเป็นเออเจ้า Silver Sprunki อยู่ในนี้อ่าโอ้ยไอตัวนี้ดูหน้าตาใจดีนั่นเนี่ยโอเคตัวนี้ก็คือเจ้าของ Silver นะครับถัดมานะครับอันนี้คือตู้ใหญ่เลยโอ้โหเป็นโซนตู้ปลาขนาดใหญ่นะครับโอเคอันพี่เจฟลีขอเอาเป็นเออใครเอ่ยที่สามารถอยู่ตู้ใหญ่นี้ได้อ่าเป็นแก๊งของ Zoochosis แล้วกันนะครับทุกคนไว้ในตู้นี้ด้วยเอ๊เจ้าฉลามฉลาม Zoochosis อยู่ไหนฉลามฮึบมานี่ฉลาม ฉันคือฉลามโอ้โหปลาพวกนี้ก็น่ากินว่ากันนะเนี่ย ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งกินแล้วก็ฉลาม Zoochosis อันนี้คือยังไม่ได้กลายร่างนะครับแล้วก็เอาฉลามที่กลายร่างมาด้วยแน่ๆเฮ้ยทำให้มันกลายร่างเองดีกว่า ยิงยิงยิงในเอ้ยไม่ใครใครเรียกฉันฉันมาแล้วฉันคือปีศาจ Zoochosis นี่คือร่างที่กลายพันธุ์นะครับโอ้โหของเจ้าฉลาม Zoochosis อะแล้วก็เอาร่างปกติไว้ในน้ำด้วยนะครับ ร่างปกติของมันเอ้ยมีเจ้าฮิปโปด้วยโอเคงั้นเอาเจ้าหมูเด้งไว้ในตู้นี้ด้วยนะครับงั้นตู้นี้ขอเป็นตู้ของ Zoochosis แล้วกันครับ อ่าฮิปโปนี่ฮิปโป Zoochosis โอ้ยตัวใหญ่มากเลยฮิปโปโอ้ยเดี๋ยวมันออกมาข้างนอกฮัลโหลเพื่อนออกมาข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมากินพี่เจฟลีแคนอ่านี่ นี่คือตู้ของ Zoochosis ครับเราจะเอาไว้ในนี้นะครับเลี้ยงมันไว้ในตู้นี้เลยนะครับมีอะไรบ้างที่อยู่ในน้ำได้บ้าง จระเข้จระเข้อ่านี่โอ้จระเข้ Zoochosis โอ้นี่คือตู้ Zoochosis ของจริง มีอะไรเอ่ยที่อยู่ในน้ำได้บ้าง โอเคหมดเรียบร้อยครับเพนกวินเหรอเพนกวินก็ต้องอยู่ไม่ได้อยู่ในน้ำ อ่าและนี่ก็คือตู้ Zoochosis ของเรา โอ้น่ากลัวมากๆโอ้ถ้ามีคนหลงเข้ามาโดนไปกินแน่เลย เออฉันขอกินปลาพวกนี้ก่อนละกันฉันออกไปข้างนอกไม่ได้ถ้าฉันออกไปได้ฉันจะกินแกนั่นแหละเป็นคนแรกแกจับฉันเข้ามาขังไว้เดี๋ยวนี้ โอ้โหสามตัวนะครับอยู่ตู้นี้ตู้ของ Zoochosis ครับ ส่วนตู้นี้เอ้ยตู้นี้ดูใหญ่ดีนะครับทุกคนงั้นพี่เจฟลีขอเอาแก๊งของ Sprunki แล้วกัน มาไว้ในนี้ Sprunki สามารถอยู่ในน้ำได้ด้วยนะครับ รอบนี้ขอเอาเป็นใครเอ่ยเอาเป็นเจ้า Red Sprunki แล้วกัน Red Sprunki อยู่ในตู้นี้เฮ้ยมันตัวใหญ่เกินอ่ะ ย่อหน่อยย่อส่วนหน่อยเพื่อน โอเคตู้นี้ก็คือตู้ของเจ้า Red Sprunki แฮ่โดนขังในนี้แล้ว ฉันจ้องแกอยู่แกคือรายแรกที่ฉันจะกิน ตู้นี้ของเราโอ้เหลือสองตู้เลยนะครับอ่ะเอา Sprunki มาไว้ในนี้นะครับ แล้วก็เจ้าฟันบอทอ่านี่ เฮ้ยฟันบอทเข้าไปเพื่อน ฉันไม่เข้าไปเอาฉันออกไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากอยู่ในนี้ฉันอึดอัด โอ้อยู่ในน้ำเลยเพื่อน ส่วนตู้นี้นะครับก็จะเป็น อ่าเจ้าเบส Sprunki นะครับปึ๊บโอเคโอ้โหนี่คือโซนของ Sprunki นะครับอยู่ข้างนอกส่วนพื้นที่ใหญ่ก็จะเป็นแก๊งของ Zoochosis ครับโอ้โหสวนสัตว์ที่แปลกที่สุดในโลกโอเค โซนถัดมากันเลยนะครับ โซนนี้เป็นโซนตู้ปลาขนาดใหญ่มากๆเลยงั้นพี่เจฟลีขอเอาตัวที่ใหญ่ๆนะครับมาไว้ในตู้นี้นะครับงั้นขอเป็นเจ้าฉลามยักษ์ละกันนะครับทุกคนฉลามยักษ์ของเรานี่เมกาโลดอนนะครับโอ้ตัวโคตรใหญ่ เออฉันคือฉลามยักษ์ โอ้ตัวใหญ่มากทุกคนตัวถือแบบว่าเต็มตู้ไปเลย ฉันไม่สามารถว่ายไปไหนได้เฮ้ยเอาฉันออกไปเดี๋ยวนี้ฉันอึดอัดเจ้ามนุษย์ฉันอึดอัด โอ้ยตัวโคตรใหญ่ครับดูน่ากลัวมากเลยอะไอ้เจ้าฉลามยักษ์อ่าเอาไว้อยู่โซนนี้เลยนะครับโอ้ดูหางของมันนะครับอุ้ยหางของมันออกมาจากตรงนี้เลยเหรอโอ้โผล่จากตู้เลยไปกันต่อกันต่อฮึบ โซนถัดมาของเราโอ้อันนี้ก็จะเป็นโซนตู้นะครับแต่ก็ตู้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ ตู้นี้พี่เจฟลีขอเอาเป็นเจ้าโมซาซอรัสละกันอะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ โอ้ เจ้า เจ้าอะไรไม่ได้ฉลาม แกคือฉลามใช่ไหม ชื่ออ่า ปีศาจนะครับ เหมือนจระเข้ปีศาจเลยนะครับ นี่ เอาไว้ในตู้นี้นะครับโมซาซอรัส โอเค ส่วนตู้นี้ตู้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ตู้ใหญ่อะไรเอ่ยที่อยู่ในน้ำได้บ้าง เอาเป็นสัตว์เวอร์ชันธรรมดาบ้างนะครับ ก็จะเป็นฉลาม อ่า นี่ฉลาม ฉลาม โอ้ ฉลาม แต่ว่าเป็นฉลามร่างปกติ ไม่ใช่ Zoochosis นี่ โอ้ เดินดูได้นะครับ ดูตู้นี้ โอ้ฉลาม เอ้ย หางโผล่ตู้นู้น ฉันหิวฉันก็จะงับหาไอ้ตัวนี่แหละกินเอง โอเคครับ โซนถัดมาของเรากันเลย เออก็ยังเป็นตู้ปลาอยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตู้ที่ใหญ่นะครับทุกคน พี่เจฟลีเอาอะไรเอ่ยมาใส่ ตู้นี้ มีฉลาม ยีราฟใส่ไม่ได้ แพนกวิน ช้าง ม้าลาย อ่า เอ้ย จระเข้ เฮ้ย ฮิปโป ฮิปโป เออ นี่ฮิปโป ฮิปโป เอ้ย หมูเด้ง โอ้ พอดีเลยนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ของเจ้าหมูเด้ง อยู่ในนี้เลย อย่ามาจับฉันนะ อย่ามามองฉัน เออ หมูเด้งอยู่ในนี้แหละ <laughs> นี่คือตู้ของเจ้าหมูเด้งครับ โอเค อ่า ยังมีตู้ใหญ่เหลืออยู่นะครับ ส่วนตู้นี้พี่เจฟลีขอเลี้ยงจระเข้แล้วกัน จึ๊บ อ่ะ จระเข้ Zoochosis นี่ โอ้ย หัวโผล่เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย อย่าไปใกล้มันครับ เดี๋ยวมันจะงับ โอ้โห ถ้าใครมาเดินชมตรงนี้คือน่าจะโดนมันงับแน่เลย ปากมันโผล่ออกมาด้วย โอ้ย น่ากลัวชิบหายเลย โอเค โซนถัดมานะครับ ตอนนี้เราเริ่มจัดวางสวนสัตว์ของเราเริ่มใกล้เต็มแล้วนะครับ โซนถัดมาของเรา โอ้ นี่คือตู้ใหญ่มากๆครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพี่เจฟลีขอเป็น โซนนี้ขอเอาเป็นเจ้าเดอะบุ๊บละกันเป็นไง เดอะบุ๊บ โอ้โห เต็มตู้พอดีเลยนะครับนี่
ฉันคือปีศาจใต้ทะเลลึก ไม่ เอาฉันกลับลงไปใต้ทะเลเดี๋ยวนี้นะเจ้ามนุษย์ไม่งั้นฉันจะกินแก
โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ อ่ะ แล้วก็มีสองฝั่งด้วย ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใครเอ่ย ใครเอ่ย สามารถอยู่ในน้ำได้บ้าง เหลือใครบ้างครับ เหลือใครบ้าง โอ้ อันนี้ก็น่าจะใหญ่เกินไปครับ แก๊งของเจ้า Shin Sonic ครับ น่าจะตัวใหญ่เกินนะครับ อ่า โซนถัดมา โซนถัดมา อยู่ในน้ำได้ เอาเป็นเจ้ายีราฟได้ไหม ยีราฟ เออ ยีราฟคอมันยาวอยู่ เออ
ขอบคุณละกันที่เอาฉันมาแช่ในน้ำ
เอายีราฟไปแช่น้ำไว้นะครับ คอมันยาวครับ มันไม่จมน้ำไอตัวเนี้ย อ่า นี่เลยครับคือโซนของเรา ส่วนตรงนี้ล่ะ โอ้ นี่คือเจ้าฉลามยักษ์นะครับ ที่เราเพิ่มมันเอาไว้ตรงนี้ โอเค เราไปโซนถัดไปกันต่อครับ ขอกินน้ำก่อนได้ไหม เฮ้ย หิวน้ำจังเลย น้ำ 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 น้ำหมด น้ำหมด โอเค อันนี้ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้ชายเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ห้องน้ำล็อกอยู่ โอเคครับ โซนถัดไปกันเลย เดี๋ยวขอขึ้นไปด้านบนก่อน มีอะไรบ้างด้านบน ชึบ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  ด้านบน ด้านบนมีอะไรเนี่ย เออ มันเหมือนทางเดิมของเราเลยนะครับ เปิดประตูหน่อยได้ไหมครับ เข้าไปได้ไหมเฮ้ยพึบเข้ามาได้ ฮะ เดี๋ยว ออกมาข้างนอกเหรอเนี่ย อ๋อ มาโผล่ข้างนอกครับในตรงนี้ ดูเหมือนว่าเป็นโซนข้างนอก โอเค กลับลงไปที่เดิมครับ แล้วก็ไปอีกประตูหนึ่งนะครับทุกคน นี่ โซนถัดมาของเรา อู้ โซนนี้เป็นโซนของเจ้าสิงโตทะเลครับทุกคน นี่ เป็นบ่อใหญ่อยู่ตรงนี้เลย อ่า พี่เจฟลีจะขอปล่อยเจ้าเอลแกนมาจ้า โอ้ มาแล้วนะครับ สำหรับปีศาจใต้ทะเลลึกที่โหดที่สุด นี่
ฉันคือปีศาจแอลเกนมาจา เจ้าแห่งใต้ท้องทะเลลึก เฮ้ย ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้เจ้ามนุษย์
โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ ก็คือปีศาจเอลแกนมาจาครับ เอาไว้ในน้ำตรงนี้เลยนะครับ เป็นโซนของมันโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย เจ้าเอลแกนมาจา โอเค ตรงนี้ดูน่ากลัวดีนะครับ โอเค เราไปกันต่อตรงไหนบ้างเอ่ย ขอขึ้นไปด้านบนหน่อย ชึบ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 อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกแล้วนะครับทุกคน โซนตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นโซนของสิงโตนะครับ ที่ควรจะปล่อยในตรงนี้นะครับ อ่ะ งั้นพี่เจฟลีขอเอาแก๊งของนี่ Zoochosis มาปล่อยตรงนี้ละกัน เอามาปล่อยเลยครับ โอ้ แก๊ง Zoochosis เยอะมากนะครับ นี่แน่ ปล่อย ปล่อยลงไปเลยนี่แน่ เออ ปล่อย ปล่อยสัตว์ลงไป เออ นี่แน่ ถ้าพี่เจฟลีให้มันเดิน มันเดินมากินพี่เจฟลีได้เลย อันไหนบ้างที่เรายังไม่เพิ่ม มีกอริลลาด้วย มีกอริลลาด้วย มีใครเอ่ย มีใครเอ่ย เออ ฮิปโปปล่อยละ ชึบ มีจิงโจ้ มีแพนกวิน อันนี้เราปล่อยละ แล้วก็เจ้าหมู แล้วก็ม้าลาย ชึบ อ่า นี่คือโซนนี้นะครับ เป็นโซนของ Zoochosis เลยนะครับ ไม่ โอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับ อ่ะ ด้านหลังยังว่างอยู่ งั้นพี่เจฟลีขอเพิ่มเป็นแก๊งของ นี่ โอ้โห เจ้า Shin Sonic ครับ อุ้ย โคตรเยอะเลยนะครับ ขอเพิ่มหน่อย Shin Sonic อยู่ไหน มาแล้วนี่
ฮ่าฮ่า ฉันคือปีศาจที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ น่าจะเป็นปีศาจที่ใหญ่มากๆครับ โอ้โห ใหญ่มากเลยดิ แค่ตัวเดียวคือแบบว่ากินพื้นที่ไปเยอะเลยนะครับ อ่ะ นี่คือโซนที่แบบแปลกที่สุดนะครับ โอ้ ถ้าใครมาเที่ยวโซนนี้แล้วก็โคตรสยองเลย แก๊ง Zoochosis เต็มไปหมด แล้วก็แถมมีเจ้า Shin Sonic ด้วย ตัวโคตรสูงนะครับ อ่ะ ถัดมา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ทำไมมือของแกอยู่ตรงนี้
ฉันขอโทษละกันมือของฉันมันใหญ่เกิน
อ่า ในส่วนตรงนี้ก็ อู้ เราจะเพิ่มได้ไหมเนี่ย อ่า ด้านหน้านี้คือ พี่เจฟลีขอเพิ่มเป็น อ่ะ เอาเป็นร่างสุดหลอนแล้วกันนะครับ อ่า นี่ ร่างสุดหลอนของแก๊ง Sprunki นี่ เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังของเรา พี่เจฟลีขอเพิ่มเป็นใครเอ่ย เอาแก๊งนี้แล้วกัน โอ้โคตรเยอะเลย โอ้โห น้องๆชอบใครบ้างเอ่ย อ่ะ ซุปเปอร์ Shin Sonic แล้วกันนะครับทุกคน อ่า นี่เลยนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากมันลอยได้ด้วยครับโอ้โหนี่เลยนะครับเจ้าชินซูเปอร์โซนิกเราแทบจะมองไม่เห็นลูกตาเลยครับมันลอยได้โอ้โหนี่คือน่าจะเป็นสวนสัตว์ที่แปลกที่สุดในโลกแล้วนะครับโอ้โห โอเคครับเราไปกันต่อในโซนฝั่งนี้นะครับว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างแล้วเนี่ยอ่าขอดูหน่อยแล้วกันโอ้มือมันมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ยโอเค ดูหน่อยนะครับฝั่งนี้ตรงนี้จะมีอะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับห้องเก็บของครับทุกคนนี่ปีนขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะฮะอ่าเป็นโซนห้องเก็บของนะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้ล่ะครับคืออะไรเอ่ยขอดูหน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยข้างล่างนี้มีมีสัตว์ด้วยนะครับทุกคนมันหลุดออกมาจากในกล่องมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ ดูเหมือนว่าเป็นแก๊งของ Zoochosis นะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้กลายร่างนะครับถ้ามันกลายร่างเอ้ยมันเดินมันเดินมันเดินมันไปไหนเนี่ย มันเดินครับทุกคน เอ้ยโอ้โหนี่คือเป็นสัตว์ที่แบบว่าปล่อยออกมาข้างนอกครับทุกคนโอ้ ดูเป็นว่าเป็นโซนที่แบบว่าปล่อยทำตามธรรมชาติเลยนะครับ ว้าวโซนนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับจะไปไหนเจ้ากวางไปไหนเนี่ยเอ้ย
ฉันกลัวเจ้ามนุษย์เอ้ยช่วยฉันด้วยมนุษย์มันจะมากินฉัน
เออใจเย็นเพื่อนฉันเข้ามาดูใกล้ๆเฉยๆเฮ้ยมีช้างด้วยครับทุกคนโอ้ยเจ้าช้างช้างกำลังเดินอยู่ไปไหนครับช้างไปไหนเอ่ย
ฉันหิวฉันขอไปกิน
ผลไม้เอ้าเดี๋ยวช้างวิ่งเฮ้ยเฮ้ยช้างวิ่งมันกลัวพี่เจฟลีปะเนี่ยขอวิ่งหน่อยใกล้ๆหน่อยมันกลัวจริงไหม เมื่อกี้มันวิ่งหนีครับ อ่าโอ้โซนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนเป็นโซนที่เหมือนว่าปล่อยแบบว่าตามธรรมชาติเลยครับอ่ะมีเจ้าหมาป่า มันจะเดินไปไหนแล้วเนี่ยอ่ะ แต่ถ้าพี่เจฟลีปล่อยปรสิตแล้วครับทุกคน <laughs> ลองปล่อยปรสิตดูไหมอ่ะปล่อยปรสิตดูบ้างดีกว่านะครับว่าปรสิตจะทำอะไรบ้างเอ่ยปรสิตอ่ะปล่อยฮึบ
เฮ้ ได้เวลาที่ฉันจะเกณฑ์พวกมันแล้ว
เฮ้ยปรสิตไม่ปรสิตกินใคร ใครโดนโอ้ยเจ้ากอริลลาเจ้ากอริลลาโดนปรสิตครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันกลายเป็นกอริลลา Zoochosis
โอ้โหกอริลลากลายเป็น Zoochosis ครับร้อนนี่อ่ะปล่อยไปอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นไงไอตัวนี้โอ้ยกินยีราฟไม่ ยีราฟกลายเป็นปีศาจแล้วครับทุกคน
ฮ่าฉัน
คือเออหนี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 ด่วนเลยวิ่งหนีด่วนวิ่งหนีด่วนไม่ไม่ไม่เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นวิ่งหนีด่วนเลยครับเออเออใจเย็นใจเย็นเฮ้ยวิ่ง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 โอ้ยมันมาแล้วครับโอ้ยปีศาจปีศาจตอนนี้มันมาแล้วครับทุกคนปีศาจโอ้โหนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยทางนี้ไปได้ไหม ทางนี้กลับไปได้ไหมทางนี้ไปไม่ได้ครับทางนู้นก็มีปีศาจอยู่เพียบเลยโอ้โหพี่เจฟลีไม่รอดแน่เลยเออเป็นยังไงครับหาทางออกด่วนเลยนะครับตอนนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทางไหนดี ฮึบฮึบฮึบชึบ ไปได้ไหมทางตันครับ เอ๊ะเสียงช้างได้ยินเสียงช้างครับช้างโดนกินแล้วโอ้โหไปกันต่อครับ แล้วตรงนี้ล่ะเป็นโซนของพวกป่าเอ้ยไม่อยู่ครับป่าหลุดปีศาจหลุด ตอนนี้เกิดความวุ่นวายแล้วนะครับทุกคนดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าสวนสัตว์ของเราจะกลายเป็นสวนสัตว์ที่หลุดออกมาแล้วครับทุกคนตอนนี้เฮ้ยวิ่งหนีด่วนหาทางออกหาทางออกด่วนเลยนะครับตอนนี้ อันตรายแล้วนะครับพี่เจฟลีน่าจะ โดนกินแน่เลยหนีด่วนเลยหนีด่วนหนีด่วนสวนสัตว์หลุดออกแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครอยู่สักตัวเลยนะครับ วิ่งหนีด่วนหนีด่วนหนีด่วนเลยจึ๊บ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 เฮ้ยมีใครบ้างข้างนอกเฮ้ยรถอยู่ไหนเอ่ยรถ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 เจอรถแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจฟลีเจอแวบๆใครเอ่ยใครเอ่ย
แฮ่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  ฉันรอแกอยู่ตรงนี้ฉันออกมาได้แล้วฉันบอกแล้ววันฉันออกมาได้แล้วก็ฉันจะกินแกเป็นคนแรก
เจ้ามนุษย์ไม่เอ้ยเอ้ยไม่ เออเออเรียบร้อยพี่เจฟลีโดนเจ้าเอลแกมาจากิน
ฉันขอลงทะเลไปก่อนละกัน